บทที่ 4 คนนอกรีตกับคนนอกระบบ อิบาร่ากำลังลังเลใจอยู่ สายลมของยามดึกของค่ำคืนอันเย็นสบายตามปกติของเวลานั้นของปีในกรุงมะนิลา จนดูเหมือนจะลบล้างเมฆหมอกครึ้มที่อยู่ในใจของเขาออกไป เขาปล่อยศีรษะให้โล่งและสูดหายใจลึก รถม้าต่างๆขับผ่านเขาราวกับสายฟ้าแลบ ส่วนรถม้าให้เช่าขนาดเล็ก เคลื่อนไหวเชื่องช้าราวกับหอยทาก ผู้คนที่เดินผ่านไปมีอยู่หลายเชื้อชาติ ฝีเท้าที่ก้าวไปเป็นจังหวะของคนที่ใจล่องลอยไปอีกแห่งอื่น หรือมิฉะนั้นก็เป็นของคนที่ไม่มีสิ่งใดทำ ชายหนุ่มเริ่มเดินไปบนทางบิโนโดพลาซ่า พลางกวาดตามองไปโดยรอบ เหมือนกับจะพยายามรื้อฟื้นความทรงจำของตน ถนนต่างๆเหล่านั้นก็ยังเป็นถนนสายเดิม บ้านเรือนหลังเดิม ทาสีขาวและสีฟ้า กำแพงทาปูนขาว มีภาพเขียนเลียนแบบหินอย่างไร้ฝีมือ หอคอยโบสถ์ก็ยังคงอวดนาฬิกาที่มีหน้าปัดคุนๆ ร้านรวงของพวกคนจีนก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ที่มีม่านเก่าสกปรกกับตะกร้าเหล็กตะแกรงเหล็กอันหนึ่ง เมื่อครั้งที่ยังเป็นเด็ก เขาเคยบิดมันออกไปในวันหนึ่ง โดยลอกเลียนแบบจากพวกเด็กอันธพาลเลวๆของกรุงมะนิลา จนถึงตอนนี้มันก็ยังอยู่ในสภาพบิดเบี้ยว ทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า เขาพึมพำในขณะที่รถเลี้ยวตามถนนชาคริสเตีย คนขายไอศกรีมตะโกนขึ้นมาว่า เชอร์เบตครับ คบเพลิงขนาดเล็กยังคงส่องสว่าง มีแผงลอยขายของของชาวจีน กับแผงลอยของหญิงที่ขายอาหารกับผลไม้ มันน่าประหลาดซะจริง เขาอุทาน พวกเขาก็ยังเป็นคนจีนคนเดิมๆ ซี่เมื่อ7 ปีก่อน ผู้หญิงคนเดิม ผมพูดได้เดี๋ยวนี้เลยว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมเฝ้าฝันถึง7 ปีที่อยู่ยุโรป และพระเจ้าช่วยด้วยเถอะ ก้อนหินตรงทางเท้าก็ยังคงระเกะระกะดังเดิม เหมือนกับครั้งที่ผมจากมันไป แท้ที่จริงแล้ว ก้อนหินนั้นวางอยู่นิ่ง ห่างจากรากฐานของมันตรงทางเท้า ที่เป็นขอบของถนนซันฮาซินโต บรรจบกับถนนชาคริสเตีย ในช่วงเวลาที่เขากำลังครุ่นคิดถึงความน่าทึ่งของเสถียรภาพของการเมืองในประเทศที่ไร้เสถียรภาพอยู่นั้นก็มีมือหนึ่งแตะบ่าของเขาอย่างแผ่วเบา เขาจึงเงยหน้าขึ้นและพบว่าตัวเองเผชิญหน้ากับร้อยโทผู้เฒ่าซึ่งยังคงจ้องมองเขา ริมฝีปากเกือบยิ้ม บุรุษผู้นี้มีสีหน้าเคร่งขรึมคิ้วขมวดอันเป็นลักษณะประจำตัวของเขา เด็กเอ้ยจงระวังตัวให้ดีเรียนรู้จากบิดาของเจ้า เขาบอกกับชายหนุ่ม โปรดให้อภัยผมด้วยเถิดครับ ดูเหมือนว่าท่านรู้จักคุณพ่อของผมท่านจะบอกกับผมได้ไหมครับว่าคุณพ่อเสียชีวิตยังไง และท่านเสียเมื่อไหร่ คุณไม่รู้เรื่องนี้เลยหรือ นายทหารถามเท้าหยุดชะงัก ผมเคยถามดอนซันติอาโก แต่ท่านสัญญาว่าจะเล่าให้ผมฟังพรุ่งนี้ บางที ท่านคงจะรู้ใช่ไหมครับ ผมเชื่อเหมือนกับคนอื่นๆทุกคนนะว่าท่านเสียชีวิตในคุก เด็กหนุ่มผงะถอยหลังไปก้าวหนึ่งและจ้องมองนายร้อยโทอย่างไม่วางตาแล้วถามว่า ในคุก ใครกันครับที่เสียชีวิตในคุก อ้าวก็คุณพ่อของคุณที่ถูกจองจำยังไงเล่า นายร้อยโทตอบด้วยความประหลาดใจระคนกัน คุณพ่อของผมติดคุก ในคุกหรือท่านพูดอะไรนี่ท่านรู้หรือไม่ว่าคุณพ่อของผมคือใคร คุณ เด็กหนุ่มสวนกลับ จับแขนนายทหารแน่น ผมไม่คิดว่าตัวเองพลาดนะ คุณพ่อของคุณคือดอนราฟาเอลอิบาร่า ครับดอนราฟาเอลอิบาร่าเด็กหนุ่มตอบด้วยเสียงแผ่วเบา แต่ผมคิดว่า คุณรู้จักเรื่องนี้ซะอีก นายร้อยโทพึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงที่เห็นอกเห็นใจ พลางครุ่นคิดถึงความระทมใจของชายหนุ่ม ผมเชื่อว่าคุณ ต้องกล้าหาญเอาไว้นะครับไม่มีผู้ใด ที่มีเกียรติถ้าไม่เคยถูกจองจำมาก่อน ผมเชื่อว่าท่านไม่ได้ล้อผมเล่นท่านจะบอกกับผมได้ไหมครับว่าคุณพ่อ ถูกติดคุกด้วยเหตุใด ชายวัยชราหยุดคิดและพูดว่า สำหรับผมแล้ว มันเป็นเรื่องประหลาดมากที่คุณไม่รู้ทั้งเรื่องราวและธุรกิจของครอบครัวคุณ ในจดหมายฉบับสุดท้ายที่ผมได้รับ1 ปีมาแล้ว ท่านบอกผมว่าท่านจะไม่เขียนถึงผมอีก เนื่องจากท่านจะยุ่งมาก ท่านกระตุ้นให้ผมร่ำเรียนต่อไป และยังอวยพรให้ผม ถ้าอย่างนั้น ท่านเขียนจดหมายฉบับนั้นก่อนที่ท่านสิ้นใจ อีกไม่นานก็จะครบ1 ปี นับตั้งแต่ที่เราฝังร่างของท่านในเมือง ท่านจะบอกกับผม ถึงสาเหตุของการจองจำได้ไหมครับ ด้วยสาเหตุที่มีเกียรติเป็นอย่างยิ่งทีเดียว แต่ตามผมมาสิ เพราะผมจะต้องไปที่ศูนย์บัญชาการอยู่พอดี ผมจะได้เล่าให้คุณฟังตอนเราเดินไปด้วยกัน คุณเกาะแขนผมเอาไว้ได้เลย ทั้งสองเดินด้วยความเงียบไปพักหนึ่ง ชายชราดูจะตกอยู่ในห้วงคิดเพื่อค้นหาคำพูด ใช้มือลูบหนวดเรียวแหลมของตนไปมา ในที่สุดเขาก็เริ่มต้น คุณก็รู้เป็นอย่างดีแล้วว่า คุณพ่อของคุณเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดของมณฑลนี้ และแม้ว่าท่านจะเป็นที่รักใคร่และเคารพของผู้คนมากมาย ในทางตรงกันข้าม ก็มีคนบางคนที่เกลียดชังและริษยาท่าน คนสเปนอย่างพวกเราที่มายังฟิลิปปินส์ไม่ได้โชคดีตามที่พวกเราควรได้รับ ผมพูดเรื่องนี้ก็เพื่อบรรพบุรุษท่านหนึ่งของคุณ และเพื่อศัตรูของท่านด้วย ความเปลี่ยนแปลงที่มีเสมอมา รัฐที่ขาดคุณธรรมในแวดวงชั้นสูง โมหคติ ระยะทางที่สั้นเข้ากับการเดินทางที่ถูกลง ราคามีส่วนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง กากเดนของเพนินซูล่าเดินทางมายังประเทศนี้ และถ้าใครที่มาเป็นคนดีแล้วก็ในไม่ช้า เขาก็จะกลายเป็นคนทุจริตไป เอาละสำหรับคุณพ่อของคุณ แม้ว่าท่านจะดูเหมือนกับเป็นมิตรที่ดีกับพวกสงฆ์และกับบุคคลอื่นๆมากมาย แต่ก็มีศัตรูมากมายในหมู่คนพื้นเมืองและในหมู่คนสเปน เขาหยุดนิ่งไปชั่วครู่หนึ่ง หลังจากที่คุณจากไปหลายเดือน ความเดือดร้อนก็เกิดขึ้นจากฝีมือของบาทหลวงดามาโซ แต่ด้วยเหตุผลกลใด ซึ่งผมไม่อาจอธิบายได้ บาทหลวงดามาโซได้กล่าวหาท่านว่าไม่ไปสารภาพบาป ก่อนหน้านั้นท่านก็ไม่ได้ไปสารภาพบาปเช่นกัน และแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ท่านทั้งสองก็ยังเป็นมิตรต่อกัน เหมือนกับที่คุณเคยจดจำ ดอนราฟาเอลก็ยังเป็นบุคคลที่ทรงเกียรติ และมีความเป็นธรรมซะยิ่งกว่าหลายๆคนที่ไปสารภาพบาป ท่านมีหลักศีลธรรมที่เข้มงวด เป็นของตัวเองเลยนะ เรื่องปกติที่บอกกับผมในครั้งนี้ ท่านเล่าให้ผมฟังเกี่ยวกับความเดือดร้อนเหล่านี้ว่า คุณเกวรา คุณเชื่อหรือว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยแก่อาชญากรรม ฆาตกรรมและอื่นๆ เพียงแต่ไปบอกกับพระผู้เป็นเจ้าเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรา ผู้มีภารกิจที่จะเก็บมันเป็นความลับและความกลัวที่จะถูกเผาไหม้ในอเวจี ว่าเป็นการชำระบาปหรือ ไม่ว่าจะเป็นคนขลาดตาขาว เป็นคนถ่อยสารเลว ต่างก็ได้รับคำมั่นสัญญาถึงความรอดพ้น ผมมีความคิดเกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้าที่แตกต่างออกไป ท่านบอกสำหรับผมแล้วก็ ความชั่วไม่อาจแก้ไขให้ถูกต้องได้ด้วยความชั่ว และไม่อาจไถ่ถอนได้ด้วยการคร่ำครวญอันว่างเปล่าไร้สาระ หรือการบริจาคให้กับโบสถ์ และท่านได้ให้ตัวอย่างว่า เป็นต้นว่าถ้าผมสังหารหัวหน้าครอบครัวคนหนึ่ง ถ้าหากผมทำให้ผู้หญิงเคราะห์ร้ายคนหนึ่งเป็นหญิงม่ายและทำให้พวกเด็กๆที่มีความสุขกลายเป็นเด็กกำพร้าจนไม่อาจช่วยตัวเองได้ ผมทำให้พระผู้เป็นเจ้าทรงพอพระทัยต่อความยุติธรรมชั่วนิรันดรของพระองค์ด้วยการถูกแขวนคอด้วยการบอกเล่าความลับนี้ให้กับบุคคลที่จะเก็บมันเอาไว้ด้วยการบริจาคทานแก่พระที่ต้องการมันน้อยที่สุด หรือว่า ด้วยการร้องไห้คร่ำครวญทั้งวันและทั้งคืนอย่างนั้นหรือ มโนธรรมของผมบอกกับผมว่าผมต้องทำการชดใช้ให้กับบุคคลที่ผมฆ่าไปถ้าหากทำได้ อุทิศตัวเองกับชีวิตทั้งหมดให้กับความสุขสบายของครอบครัวที่ผมเป็นต้นเหตุของความเจ็บปวดมากมาย ถึงกระนั้นก็ตาม แม้แต่ทำเช่นนั้น ใครเล่าจะเข้าไปชดเชยความรักของสามีและของบิดาได้ สิ่งนี้จึงเป็นเหตุผลของคุณพ่อคุณ และท่านกระทำตามหลักศีลธรรมที่เข้มงวดแบบนี้เสมอมา เราจึงพูดถึงท่านได้อย่างเต็มปากว่า ท่านไม่เคยสร้างความขุ่นเคืองให้กับผู้ใดเลย ตรงกันข้าม ท่านพยายามลบล้างความไม่ยุติธรรมบางอย่างด้วยการทำดี โดยที่ท่านบอกว่าบรรพบุรุษของท่านก็ทำแบบนี้ แต่ถ้าย้อนกลับไปหาความเดือดร้อนของท่านที่มีกับพระรูปนั้น การกระทำดังกล่าวนำไปสู่การบิดเบือนที่เลวร้าย บาทหลวงดามาโซพาดพิงถึงท่านจากแท่นธรรมาสน์ และถึงแม้ว่าท่านจะไม่เอ่ยชื่อบิดาของคุณออกมาตรงๆ ก็แทบจะบอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ทีเดียว อะไรเกิดขึ้นได้เสมอจากคนแบบบาทหลวงดามาโซ ผมคาดการเอาไว้ล่วงหน้าว่า ในไม่ช้า เรื่องราวจะผกผันไปสู่ความเลวร้ายลงอีก และนายร้อยโทคนนั้นก็หยุดพูดอีกแล้วจึงกล่าวต่อไปว่า ในตอนนั้นในช่วงที่ ตรวจตรามณฑลอยู่มีนายทหารปืนใหญ่นอกราชการคนหนึ่งถูกไล่ออกจากงานเนื่องจากเป็นคนโหดเหี้ยมและเบาปัญญา แต่เนื่องจากชายคนนั้นต้องเลี้ยงชีพและไม่ได้รับอนุญาตให้ทำงานหนักเพราะจะสร้างความเสียหายให้กับความมีหน้ามีตาของเรา ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็ได้งานทางด้านการเก็บภาษียานพาหนะต่างๆ ผู้ชายที่ช่วยตนเองไม่ได้คนนี้เป็นคนไม่มีการศึกษาเลยและคนพื้นเมืองก็เริ่มรู้จักเขาดีในเวลาอันรวดเร็ว เพราะสำหรับพวกเขาแล้วคนสเปนที่ไม่รู้หนังสือถือเป็นปรากฏการณ์ประหลาด ดังนั้นชายคนนี้จึงเป็นที่มาของความเย้ยหยันและถูกชดเชยด้วยการบาดหมางกันต่อหน้าสำนักงานที่เก็บภาษีของตน เขาก็รู้ว่าเขาเป็นที่เกลียดชังและดูถูกซึ่งยิ่งทำให้นิสัยกักขฬะและชั่วร้ายที่มีอยู่แล้วของเขาเลวร้ายขึ้นอีก พวกเขาให้เอกสารที่มีตัวอักษรเขียนกลับหัวกลับหางแก่ชายผู้นี้ ซึ่งแสร้งอ่านเอกสารเหล่านั้นแล้วยังเขียนชื่อตรงช่องว่างด้วยลายมือขยุกขยิก เพื่อแทนลายเซ็นของตน พวกคนพื้นเมืองจ่ายเงินให้แต่ก็ล้อเลียนเขา เขากล้ำกลืนมันลงไปแต่ก็เก็บเงินเขาไม่ได้ให้ความเคารพต่อผู้ใดแม้แต่คุณพ่อของคุณซึ่งท่านก็ได้ตอบโต้ด้วยคำพูดที่เผ็ดร้อน มีเรื่องเกิดขึ้นในวันหนึ่งในขณะที่เขากำลังเปิดดูเอกสารที่เจ้าของร้านแห่งหนึ่งนำมาให้ พยายามที่จะจัดกระดาษให้เข้าที่เด็กนักเรียนชายคนหนึ่งทำไม้ทำมือกับบรรดาเพื่อนๆซึ่งพากันหัวเราะแล้วชี้ไปที่ชายคนนั้นเมื่อเขาได้ยินเสียงหัวเราะและเห็นความเย้ยหยันพิมพ์อยู่บนใบหน้าอันเคร่งขรึมของผู้คนณที่แห่งนั้นเขาก็หมดความอดทนแล้ววิ่งไล่เด็กๆกลุ่มนั้นที่ตะโกนลั่นว่าบาเบบิโบบุ เขาหน้ามืดด้วยความโกรธมีหนำซ้ำยังไล่ตามเด็กเหล่านั้นไม่ทันเขาจึงได้ขว้างไม้เท้าไปโดนศีรษะคนที่หัวเราะเยาะคนหนึ่งจนบาดเจ็บ แล้วยังวิ่งไปเตะชายคนนั้นอีกด้วย ในขณะที่ ไม่มีใครเลยที่กล้าเข้าไปขัดขวางโชคร้ายที่คุณพ่อของคุณเดินผ่านมาพอดีท่านหันไปหาคนเก็บภาษีคนนั้นด้วยความโกรธเคือง เอามือจับแขนของเขาเอาไว้แล้วกล่าวตำหนิเขาอย่างรุนแรง ไม่น่าประหลาดใจเลยที่ชายคนนี้จะโกรธเคือง เขายกแขนขึ้น แต่คุณพ่อของคุณไม่ปล่อยให้เขามีโอกาส และด้วยเรี่ยวแรงซึ่งเป็นลักษณะเด่นของลูกหลานชาวปาส บางคนเล่าว่าท่านต่อยกับคนเก็บภาษีคนนั้น บ้างก็เล่าว่าท่านเพียงแต่ผลักชายคนนั้นออกไปเท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชายคนนั้นยืนโงนเงนและล้มลงไปประมาณ 2-3 ก้าวจนหัวฟาดกับก้อนหิน ดอนราฟาเอลค่อยๆยกร่างเด็กที่บาดเจ็บและพาเขาไปที่ศาล นายทหารปืนใหญ่นอกราชการคนนั้นมีเลือดไหลออกมาจากปากและไม่ฟื้นอีกเลย เขาสิ้นใจใน 2-3 นาทีต่อมา เป็นเรื่องปกติที่ความยุติธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คุณพ่อของคุณจึงถูกจับติดคุก บรรดาศัตรูที่ซ่อนเร้นอยู่ทั้งหมดจึงแสดงตัวและพากันใส่ร้ายท่าน ท่านถูกกล่าวหาว่าเป็นคนนอกระบบและเป็นคนนอกรีต การถูกกล่าวหาว่าเป็นคนนอกรีตนั้น ถือว่าเป็นความเลวร้ายซะยิ่งกว่าในทุกๆแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนั้น เมื่อในมณฑลมีนายกเทศมนตรีที่แสดงตัวว่าเคร่งศาสนาที่ท่องบทสวดกับสายประคำในโบสถ์พร้อมกับคนรับใช้ เพื่อให้ทุกคนได้ยิน เพื่อให้สวดพร้อมกัน แต่เป็นคนนอกระบบนั้นยิ่งร้ายแรงไปกว่าเป็นคนนอกรีต หรือว่าการสังหารเจ้าหน้าที่เก็บภาษี3คนที่อ่านออกเขียนได้และมองการไกลซะอีก ทุกๆคนปลีกตัวทิ้งท่านไป พวกเขาเก็บเอกสารและหนังสือของท่าน ท่านถูกกล่าวหาว่ารับหนังสือพิมพ์เอลโคเรโอเดอูตรามา และรับหนังสือพิมพ์อื่นๆจากมาดริด ส่งคุณไปเยอรมันที่พูดภาษาสวิส มีเอกสาร จดหมาย และรูปภาพของนักบวชคนหนึ่งที่ถูกตัดสินประหาร ผมไม่รู้ถึงข้อกล่าวหาอื่นๆ บทสรุปเพื่อปรักปรำทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่ก่อนแล้ว แม้แต่ต่อการที่ท่านใช้เสื้อบารง ทั้งๆที่ตัวท่านเองนั้นเป็นลูกหลานของคนสเปน ถ้าเพียงแต่คุณพ่อของคุณเสแสร้งเป็นอย่างอื่นนอกเหนือไปจากการเป็นตัวของตัวเอง ท่านก็อาจจะถูกปลดปล่อยอย่างรวดเร็ว เพราะเหตุว่าหมอให้เหตุผลถึงการสิ้นใจของเจ้าหน้าที่เก็บภาษีผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นว่า สืบเนื่องมาจากท้องแน่นเฟ้อ แต่ทว่าทรัพย์สมบัติของท่าน ความเชื่อมั่นของท่านที่มีต่อความยุติธรรม กับความเกลียดชัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ถูกกฎหมายทำให้ท่านพ่ายแพ้ ตัวผมเองนั้นแม้จะรังเกียจต่อการอ้อนวอนขอความเมตตาจากคนอื่นก็ตาม ผมก็ยังเข้าไปพูดจากับท่านผู้สำเร็จราชการคนก่อนหน้านี้ และบอกกับท่านว่า ไม่มีใครเป็นคนต่อต้านระบบได้ถ้าท่านมีไมตรีจิตต่อคนสเปนทุกคนไม่ว่าจะจนหรือเข้ามาตั้งรกราก ท่านก็ยังให้ที่พักและอาหาร ในสายเลือดแล้วก็ยังมีเลือดสเปนที่มีน้ำใจ มันไม่มีประโยชน์อันใดสำหรับผมที่จะรับรองเสรีภาพของคุณพ่อของคุณด้วยศีรษะของผมเอง ผมสาบานด้วยความยากจนของผมและเกียรติยศของทหาร แล้วทั้งหมด ที่ผมทำได้สำเร็จก็คือการต้อนรับที่ไม่ดีเลยการขับไล่อย่างสัตว์เสียเทเสียและยังได้ชื่อว่าเป็นคนอวดดี วันเวลาอันแสนเศร้าเหล่านั้น บุรุษชราหยุดพูดเพื่อสูดลมหายใจ และเพื่อสังเกตเห็นความเงียบงันของอิบาร่าซึ่งกำลังฟังโดยไม่ได้มองมาที่เขา เขาจึงพูดต่อไปอีกว่า ผมรับภาระเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นทั้งหมดของการพิจารณาตัดสินคดีตามคำขอร้องของคุณพ่อของคุณ ผมไปพบกับทนายความหนุ่มชาวฟิลิปปินส์ที่มีชื่อเสียง แต่ท่านปฏิเสธที่จะรับว่าความให้ ผมแพ้คดีแน่ท่านบอกกับผมอย่างนั้น การต่อสู้คดีของผมจะนำไปสู่การกล่าวหาสกปรกเรื่องอื่นกับท่านเข้าไปอีกและบางทีจะพาดพิงถึงผมก็ได้ ลองไปหาคุณเอมซึ่งเป็นนักพูดปากกล้าเจ้าเสน่ห์และยังเป็นพวกเพนินซูล่าที่ได้รับเกียรติสูงสุดสิครับ ผมก็จึงไปตามคำแนะนำนั้น และทนายที่มีชื่อเสียงคนนี้รับทำคดีให้ท่านต่อสู้อย่างเชี่ยวชาญแล้วก็ดีเยี่ยม แต่ศัตรูมีจำนวนมากกว่า บางคนยังหลบซ่อนและไม่ปรากฏตัวออกมาให้เห็นพยานเท็จมีอยู่อย่างมากมายและการใส่ร้ายของเขาพวกนั้นถ้าหากเป็นคนที่อื่นก็คงเหือดหายไปแล้วจากคำพูดที่เย้ยหยันและแดกดันเพียงคำเดียวของผู้ต่อสู้คดี การพิจารณาคดีในครั้งนี้มีความมั่นคงและมีเหตุผลถ้าเพียงแต่ทนายสามารถลบล้างข้อกล่าวหาโดยชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่แย้งกัน แต่ก็จะมีการกล่าวหาอื่นๆขึ้นมาอีก พวกเขากล่าวหาว่าท่านจะยึดเอาที่ดินขนาดใหญ่อย่างไม่เป็นธรรม และเรียกร้องให้ชดเชยความเสียหายและการสูญเสียต่างๆ พวกเขาบอกว่าท่านติดต่อและรักษาไมตรีกับพวกโจรทมิฬเพื่อให้คุ้มครองผลผลิตและสัตว์เลี้ยงของท่าน ในที่สุดเรื่องราวผสมปนเปกันจนกระทั่งสิ้นปี ไม่มีใครเข้าใจกันอีก นายกเทศมนตรีต้องออกจากตำแหน่งและอีกคนเข้ามาแทนและได้ชื่อว่าเป็นคนยุติธรรม แต่ก็โชคร้ายที่ท่านอยู่ในตำแหน่งเพียง1 เดือนเท่านั้น และผู้ที่มารับตำแหน่งต่อมาก็ชอบม้าดีๆมากเกินไป ความลำบากความผิดหวังและความอึดอัดของคุกตารางตลอดจนความเจ็บปวดที่เห็นผู้คนอกตัญญูมากมายกัดกร่อนสุขภาพที่เข้มแข็งดังเหล็กกล้าของท่านจนทำให้ท่านป่วย ความตายเท่านั้นจะรักษาให้หายได้ และเมื่อทุกอย่างเกือบจะสิ้นสุดลง เมื่อท่านเกือบจะหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาว่าเป็นกบฏต่อแผ่นดินและนำไปสู่ความตายของคนเก็บภาษี ท่านก็ถึงแก่กรรมตามลำพังโดยไม่มีผู้ใดอยู่เฝ้า ผมมาทันเห็นลมหายใจสุดท้ายของท่าน บุรุษชรานิ่งเงียบในขณะที่อิบาร่าไม่เอ่ยสิ่งใดออกมาแม้แต่คำเดียว ในขณะนั้นพวกเขาเดินมาถึงประตูของศูนย์บัญชาการพอดีทหารคนนั้นหยุดเดินและยื่นมือให้กับอิบาร่าพลางพูดว่า หนุ่มน้อยเอ้ย จงถามกัปตันติอาโกถึงรายละเอียดเถอะ เอาละราตรีสวัสดิ์ผมจำต้องมาดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่บ้าง อิบาราดึงแขนหงิกงอของนายทหารที่นิ่งเงียบคนนั้นอย่างวิงวอนและมองตามเขาไป จนกระทั่งเขาหายไปจากสายตา เขาค่อยๆหันตัวและเห็นรถม้าที่กำลังจะผ่านไปถึงหยุดกึกลงเขาให้สัญญาณกับคนขับและพูดด้วยเสียงที่เกือบจะไม่เป็นภาษาว่า ไปที่โรงแรมฟอนดาเดลาลา เจ้านี้คงจะออกมาจากคุกแน่ คนพูดพึมพำกับตัวเองพลางยกแส้ขึ้นฟาดไปยังม้าของตน จบบทที่ 4เชิงอรรถท้ายบท คนเชื้อสายสเปน สมัยอาณานิคมในฟิลิปปินส์ถือว่าการใช้แรงงานไม่เหมาะกับฐานะทางสังคมของตน คำว่าบาเบบิโบบุ ก็คล้ายกับคำว่ากะกากิกีในไวยากรณ์ไทย เอลโคเรโอเด อูตรามาเป็นหนังสือพิมพ์ที่ผลิตในกรุงมาดริดประเทศสเปนที่สนับสนุนให้ฟิลิปปินส์ปกครองตัวเอง นักบวชที่ถูกฆ่าที่นายทหารผู้นี้กล่าวถึงเป็นนักบวชคนหนึ่งในสามที่ถูกสำเร็จโทษในคุกบากุมบายันในปีคริสต์ศักราช 1872 นักบวชทั้งสามคือ บาทหลวงโกเมส บูโคส และซาโมรา เสื้อบารงเป็นเสื้อประจำชาติที่คนฟิลิปปินส์ใช้กันจนถึงปัจจุบันนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ